สวัสดีครับพี่น้อง FC ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรีชนะพันธ์ครับ สวัสดียามมื้อแลงพี่น้องเลิกงาน วันนี้พามาชมเจ้าลอนะครับ นกฝึก เฉลย 42 ตัวนะครับผม เฉลยล่าสุดนะครับ ที่ผมได้บอกไปแล้วครับพี่น้องว่าเจ้าลอช่วงนี้ก็สิเป็นลงแล้วครับ เพราะว่า บ่ค่อยเล่นจวดปานใด เว้าซื่อๆครับ <coughs> อาจจะเป็นเพราะถ่ายขนนะครับ แต่ว่ามื้อนี้เลิกงานมา คู่จ้าจ้าอยู่ครับ คึกอยู่คือเก่านะครับ ขนก็บ่ทันหล่นอยู่พื้นแหมพี่น้อง พอผมล้างกรงไปบ่กี่มื้อนะครับ 2-3 มื้อที่แล้วนะ ธรรมดาคันถ่ายนี่ขนต้องเต็มนะครับ ขนต้องหล่นคือ นกถ่ายแบบถ่ายคักๆนะพี่น้องนะ มื้อเช้านี่ก็ขันคู่ปกตินะครับ แต่ว่ามื้อวานนี่เอาไปต่ออยู่แถวลาซานนะครับ ซอยลาซานแบริ่ง ช่วงบ่ายเล่นอยู่ โอ้ หลายไม้อยู่พี่น้อง แต่ว่าก็บ่เล่นทุกไม้นะครับ ขันๆหยุดๆนะ อาจจะเป็นเพราะอากาศร้อนก็บ่จักนะครับ เพราะว่าผมพาลากตั้งแต่เช้านะ ตั้งแต่เช้า ผมต่อถิ่มไว้โรงเรียน เสียเวลาชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะครับ บ่ได้เสียเลยนะ ขันถิ่มซื่อๆ ก็เลยสงสัยนะครับพี่น้องว่าถ่ายบ่นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มสังเกตอาการไปเรื่อยๆ คันบ่ถ่ายก็ เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ อาจจะพาไปเล่นอีกนะ เบิ่งอาการก่อนนะครับ แต่ว่าผมบ่ได้ป้อนน้ำมันตาปลานะครับ เพราะว่ามีดินปวก ของพ่อชัยกับดินเอียดของเจ้าของนี่ครับ เอียดที่ว่าผมทั้งขายทั้งให้นกเจ้าของกินนำนะครับ เดี๋ยวเบิ่งอาการไปเรื่อยๆละ คันฮอดวันศุกร์เสาร์นี่นะครับ บ่มีขนหล่นอยู่นี่นะ อยู่ถาดรองขี้นี่ แสดงว่าบ่ทันถ่ายนะครับ สำหรับเจ้าหล่อ อาจจะเป็นเพราะอากาศร้อนแล้วก็ต่อกัน มันก็เลยเฮ็ดให้นกเมื่อยนะครับพี่น้อง แต่ว่าน้ำก็บ่ขาดดอกครับ แต่ว่าด้วยความร้อนนะครับเนาะ แต่คนก็ร้อน ก็ธรรมดานะครับ สำหรับเจ้าหล่อ อยู่บ้าน 7 แต้มพี่น้องนี่ มาอยู่นี่ได้อีกนะครับ รวมทั้งอยู่บ้านพร้อมนี่เป็น 42 แต้มนะครับผม 42 แต้ม แต่คันบ่ถ่ายนี่ สิพาไปล่าอีกนะครับ คิดว่า 50 แต้มนี่คงบ่อยู่ไกลเกินฝันนะพี่น้องเนาะ <laughs> ต่อสายเมืองนะครับ เจ้าหล่อ ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวสิสังเกตอาการไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าอยู่บ้านเนี่ยผู้เฒ่าว่านกก็ บ่ค่อยขันปานใดล่ะช่วงนี้นะครับ มันถ่ายเนาะ แต่ว่าหลังสงกรานต์นี่ครับ ผมช่วงสงกรานต์นะ ผมสิพาเมือบ้านนำ แล้วก็ หลังสงกรานต์สิอยู่บ้าน ขนอาจสินั่น บอกบ่ทันขาดคำนะพี่น้อง <laughs> สงกรานต์นี่ <coughs> หลังสงกรานต์ขนอาจสิเต็มแล้วนะครับ พฤษภานี่ก่อนสิลงมา <coughs> สิพาหาล่าเหยื่ออยู่บ้านซะก่อนนะครับ จั่งสิลงมาพี้ เพราะว่าผมสิลงมาพี้วันที่ 5 ที่ 6 นะพี่น้อง วันที่ 5 ที่ 6 พฤษภานะครับ เพราะว่าจากสงกรานต์มาวันที่ 13 ไปจนฮอดวันที่ 6 นี่คือผมอยู่บ้านยาวเลย นะครับ ก็สิได้พาไปต่อสายธงคือเก่านะครับพี่น้อง ช่วงหลังสงกรานต์นะครับ มาเที่ยวฝนตก ใบไม้โป่งเขียวแหน่ก็พอนกหาวนกคึกก็ สิพาออกไปล่าได้ เจ้ากฐินก็สิ <coughs> เอาลงมาฝึกพี่นะครับ ก็เบิ่งอยู่พี่น้องแล้วเผลอๆนกนำอ่าวนะครับนกฝึกตัวนำอ่าวนี่อาจสิพามาเล่นกรุงเทพก็ได้แต่ว่าเบิ่งก่อนว่ามันดิ้นบ่นะครับแต่ว่านกตัวนั้นมันค่อนข้างดิ้น คันดิ้นคือมาบ่ได้พี่น้องนะต่อสายไฟบ่ได้เลยครับ คนย่างกายดิ้นนี่คือเล่นสายไฟบ่ได้นะครับต้องเอานกนิ่งอีหลีมันเถอะพี่น้องเกาอีหลีตอนนี้นะครับนกแนวโน้มว่าสิเอาลงมาเล่นทางไทยนะครับ ก็ ให้เต้เพิ่นเบิ่งให้อยู่ เพิ่นก็พยายามเบิ่งให้นะหาเอาแบบเก่าๆนะครับ แล้วก็ตัวนึงอยู่นำพ่อเกียรตินะครับอำเภอพลขอนแก่นบ้านหนองโจดตัวนั้นชื่อเจ้าบาท้ายนะครับ ตัวนั้นเล่นสายเมืองได้แน่นอนนะเพราะว่าบางปีใหม่น่ะเพิ่นต่อได้เฉยเลยผมถามเพิ่นเพิ่นว่าสิแบ่งเท่าใดเพิ่นบ่บอกนะเพิ่นบ่บอกราคาเพิ่นว่าบ่ทันว่า แล้วอีกตัวนึงที่นำพ่อชัยครับ ชื่อบักหมาน ตัวนั้นก็ คิดว่าสิเล่นมาเล่นเมืองกรุงได้มี3ตัวนะครับที่ผมเบิ่งอยู่นี่นะนกนำทีมงานนะครับ1นำไอเต้2นำ พ่อเกียรตินะครับพ่อเกียรติอำเภอพลขอนแก่นแล้วก็3นำพ่อชัยสารคามก็คือสรุปว่าอยู่ขอนแก่น2ตัวนะอยู่นำพ่อชัยอีกตัวนึง นะครับหมู่นี้นี่เล่นสายเมืองในแน่นอนนะครับ ที่เด็ดๆนี่คืออยู่นำพ่อชัยนะครับอยู่นำพ่อเกียรตินะครับอยู่นำพ่อเกียรตินำพ่อชัยนี่ คิดว่าก็สิเล่นได้คือกันนะครับ แต่อยู่นำพ่อเกียรติเจ้าปลาท้ายนั่นตัวนั้นผมเคยเอาไปต่อนะครับพี่น้อง เคยเอาไปต่อเบิ่งนะครับคารมทีแห้งนะที่เนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นลูกผสมโดยซ้ำไปนะครับตัวนั้น เพราะฉะนั้นก็เราสิไปเบิ่งนะครับเบิ่งนำทีมงานเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเจ้าเมษาครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องอันนี้เจ้าเมษานะครับ ลูก75นะพี่น้องนี่เป็นนกสายพัทลุงนะครับ เป็นสายพัทลุงเห็นบ่ครับพี่น้องเห็นปอกขาอยู่ขาบ่ตะกี้ไอเอเพิ่นสิลองฝึกสั้นนะครับ แต่ว่ามันผลนะครับมันคือลูก50เพิ่นก็เลยไปฝึกพะเนียดพี่น้อง ฝึกพะเนียดได้เฉลย3ตัวนะครับตัวนี้เป็นนกกุ๊กเดียว เข้าร่มดีครับพี่น้องนะแต่ว่าโยนหลายนะครับเป็นนกโยนหนาล่ะไว้ โยนหนาแต่ว่าว่านผมลองมือกะแต่ว่าใส่ได้นะครับเดี๋ยวสิพาไป ฝึกอีกอยู่ครับเดี๋ยวให้ว่างๆก่อนสำหรับเจ้าเมษาตัวนี้บ่ทันทายนะครับบ่ทันทาย ครับเป็นลูก75ตัวนี้ราคาทุนนะพี่น้องเปิดไว้เลยเนี่ยครับเผื่อมีคนถามนะครับ3เท่าครับผม เนี่ยเจ้าเมษาเนี่ยครับ3เท่า นะครับ คารมดีครับขัดหนุนเสียง กลางหน่อยๆนะครับเสียงต่อพอดีนะครับ เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นี้กันมันเจ้ารอทายก็สิเอาเจ้าเมษาเนี่ยแหละครับไป เรียนแทนนะครับผม อยู่นำเอบ่มีซื้อนะครับ ผมมาตั้งเองว่าพอแบ่งเพิ่นมาต้นเดือนนะครับตั้งแต่ว่าเมษานะครับ นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศก็ได้ ซึ่งพอยี่กองกับส่งค่ามาแล้วครับพอกองอยู่น้ำพองมาพเนียดล้างน้อยเรียบร้อยแล้วว่าซั่นมื้ออื่นส่งว่าซั่น เดี๋ยวสิดำเนินการค่าส่งไปเพิ่นนะครับ ซ่อมเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนตะไคร่ใหม่นะครับเดี๋ยวพเนียดมาฮอดแล้วสิ ถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันครับเอาประมาณนี้แหละครับพี่น้องบรรยากาศยามแลงนะครับเลิกงานค่ำๆบ่ได้พานกไปแอบเลยครับมื้อนี้เลิกงานค่ำแห้งประชุมนะครับติดประชุม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้แหละครับคันพี่น้องท่านใดสนใจดินเอียดนะครับยังมีเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวนี้ยังอยู่ประมาณ20โลครับ20โลนะครับเอามา40นะครับขายไปแล้ว20เหลือ20นะครับล็อตนี้ นะครับจะน้อยฝนลงนี่เดือน6มานี่หายากนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ครับนกผมก็กินพี่น้องกินดินเอียดกับดินปวกผสมกันนะครับนะอยู่ในกล่องนี่อยู่ในเนี่ยอยู่ในกระปุกนะครับ อ่ะประมาณนี้แหละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ